อย่าได้ท้าทายอำนาจมืดนะคะทุกคน
โอ้ย
อุ้ยแต่อยากรู้ความรู้สึกที่แบบระหว่างแอบหลงรักกับแก๊ปเนี่ย
อืม
ความยากนี่แบบต่างกันสุดขั้วเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เยอะเลย เยอะมาก คือวัย ด้วยวัยด้วย
อืม
เนื้อหาของซีรีส์ ถือที่พี่ฟินบอกว่ามันแบบฟิปมากๆอ่ะ นั่นแหละมันก็เลยทำให้แบบแล้วคือวัยพวกเราอ่ะมันแค่แบบ
อืม
ยังเป็นแบบ20อัพแบบต้นๆนะเธอแต่ว่า
ค่ะ
ในเรื่องมันแบบ30เป็นประธานบริษัทเป็นพนักงานแล้วอะมันก็เลยแบบ
ใช่ใช่ character มันไกลตัวด้วยแหละ
ใช่ใช่ใช่ก็เลยต้องแบบ
ฉันคือประธานบริษัท
ต้องทำการบ้านจริงๆอะแบบโห
จริง
น้องอ่านนิยายยังแบบโหมันไกลตัวมากทั้งแบบของเบคทั้งของพี่ฟรีนเลย
ใช่
แบบสู้ <laughs> เราได้แต่ให้กำลังใจใช่จริงแล้วแบบโห
รู้สึกว่าอีบิ
กด99ให้กำลังใจฟรีนและเบกกี้นะคะทุกคน
ใช่ทุกคน
กดในใจค่ะทุกคนส่งไปถึงหมดแน่นอน
อ่ากด99เหรอ
เอาอยากได้เลขอะไรอ่ะ
เอา
เออเต็กกี้เจ้าแม่
33
ใบหวย
เต็กกี้จะให้หวยแล้วนะ
อ๋อกด
เจ้าแม่ติ๊กกี้
อย่าเซลเต็กกี้
โดนเตะอีกแล้ว
ครั้งนี้เอา50
เออ
เอา
อ่ามา
<laughs> เอา
มีจด
แล้วนะ
บิ๊ก
เรานี้จด
เอาเอานะ
จดเลย
แล้วถ้าไม่ใช่นะ
เลยเหรอ
เออ
ล่าสุด
เลยเหรอ
ตั้งแต่วันนั้นมีใครซื้อไหมอ่ะ
น้องว่าไม่มีนะ
เว้ยซื้อเว้ยซื้อเลขท้ายสองตัวลอตเตอรี่
หรอ อุ้ย
ถูกปะ
30
ถูกเหรอ
ปัง
สูตรสูตรมาก
เอาแล้ว
เบกกี้มี
เอาแล้ว
คือ
คนถูกจริง
ต่อไปต้องถวายน้ำแดงแล้วนะกับพวงมาลัย
อุ้ยต้องถวายชาไทยชอบกินชาไทย
โอ้โห ชาไทยหรือเปล่า
ชาไทยแอนได
ใช่เบคชอบชาไทย
ให้พี่กินอะ มัมมี่ไม่ชงนมแล้วนะต้องชงชาไทย
อ่า
ได้
<laughs>
อยากดื่มชาไทย
น่ารัก
เอาของพี่ฟินมาดื่มตลอดเลย
เอา
ๆฮะ
เวลาอยู่ใน
เอา
อะไรนะ
เอา
เอาเอา
เอา
เอาเลยเหรอ
อ๋อชาไทยตานกแก้วอะเหรอ
เอา
อ๋อ
เอาพูดได้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ ของ
พูดได้เหรอ
สปาร์ตัสค่ะไม่ใช่กาแฟนกแก้วค่ะ
อ๋อ โอ้ย
หยุดแตก
เออหยุดแปลกก่อนนี่โห
โอ้ย
เราแปลกเราแปลกตามใครบางคน
เออ
ได้ ไม่ติด
หมายติด
เออ
แบบเออเราใกล้แบบเอ้ยเร็วๆเนี้ยแบบอีเวนต์ใกล้สุดนี้ มี spoil ได้ไหมนิดนึง
เร็วๆนี้เหรอ
ใช่แล้วค่ะ
อ่า จะโดนหยิกหลังไหมเนี่ย
อุ้ย
พี่เชียร์ไม่อยู่พี่เชียร์
อุ้ยพูดงี้แสดงว่า
ดูก่อน
ไม่อยู่
มีแค่นี้ก็รู้แล้ว
มีใครอยู่ไหม
จุจุ
เร็วๆนี้เร็วๆนี้ก็คือเร็วเร็วๆนี้ที่ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วอะแต่มันไม่ใช่อีเวนต์นะมันคือออนไลน์นี่แหละอาจจะแบบโผล่หน้าโผล่ตามาให้เห็น
อืม
อ๋อ
อืม
ใช่ค่ะ
อ่าเดากันต่อไปด้อมเราอะเดาเก่งพี่ฟิล์มไม่ต้องห่วงนะ
ใช่
เก่ง
แบบเดี๋ยวพี่ฟิล์มจะเห็นอะไรใหม่ๆเต็มไปหมด
เราเป็นโคนันหนึ่ง
เราเป็นโคนันยอดนักสืบ
ใช่
อืม
เต็มไปหมด
อืม
อุ้ยสงสัยอะอยากถามเบกกี้ช่วงนี้เป็นไงบ้าง แบบเบกเรียนด้วยอะแล้วเบกเรียนดึกอะ
เบค
อ๋อ
เบคเรียนไปแล้วก็ทำงานไปวันก่อนแอบหลงรัก อีเวนต์อะ
เบคก็เรียนถึงตีเท่าไหร่นะบอกพี่ฟิน
เบคเรียนถึง
โอ้โห
เบคเรียนถึงตี 3เลย
เฮ้ย
โห
ใช่แล้วคือ
เก่งมากเบกปรบมือ
ตอนที่ <laughs> แล้วตอนที่แบบไป
มา ลูกมามีเก่งที่สุดเลย
blocking ตอนเช้าอ่ะ
อืม
ยายน้องก็เกิดอาการงอแงแบบว่าเหนื่อยอ่ะหนูง่วงอ่ะหนูแบบ
เออ โอ้
เออ
ย
อ่ะ
อุ้ยแต่โชว์ออกมาได้ดีมากเลยนะคะ
หนูเรียน
ทุกคน
อะไร
พี่ฟินก็เลยบอกว่าแบบ
ชมแบบ สวยไปเลย
ใช่ต้องสู้กว่านี้นะต้องเก่งเก่งแล้ว
อื ม อืม
อืมสงสารน้อง
อืม
อืมพี่ฟินกับเบกกี้เราลงกัน5 ทุ่มได้ไหมคะ แบบเป็นช่วง talk ช่วงนี้
ได้ค่ะ อ๋อได้อ๋อได้ค่ะ
เดี๋ยว
อ๋อ
พี่ฟินกับเบกกี้จะได้ไปพักผ่อน
ได้
อ่า
อ่า
แบบเป็นช่วงเขาเรียกอะไรทักทายแฟนคลับ
ช่วง talk ช่วง talk
ช่วงทอล์ก บางแบบเราอาจจะ
ช่วงสัมภาษณ์อะไรก็ไม่รู้ค่ะ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวเราต้องคิดคำถามเผื่อคนที่เขาไม่ได้พูดไงแบบที่เขาอยากถามอ่ะ
ถ้า
เดี๋ยว
เอาส่งค
ใครอยากถามอะไรพิมพ์มาในแท็กไหมจะได้เราตอบ
อ่าใช่ใช่อ่ะ
ดีไหม
พี่เฮเธอร์คิดแท็กอีก
อ่า
GAPyuri ต้อง mass ไง
Talk with Talk Talk with Freen Beck นี้เหรอ
เออ เอาแท็กนี้ไงมันจะได้นี้ไง
ำ talk with
แก ต้องแมสนี้เหรอ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาส่องยังไงเนี่ยงงนะ
เออแล้วพวกนี้มันพูดอะไรกันวะงี้หรอ
เดี๋ยวนะ
เออเดี๋ยวนะไม่ค่อยใช้
เอาแท็กเลย
space เลยอ่ะมันถามยังไงได้บ้างนะ
เออเพิ่งเปิดใช้วันแรกวันนั้นใช่ไหม
มันมัน มันส่งคำเอ้ยมันมีทวิต ไม่ได้
เดี๋ยวนะเอาเป็นแฮชแท็กว่าอะไรดีอะริมอ่างแล้วกัน
ต้องยังไงอะต้องเอาเป็นแท็กที่แบบคนคนอื่นไม่รู้เหรอหรือยังไงหรือรู้ได้
<laughs> ก็คนในเนี้ยรู้อ่ะแต่ว่าถ้ามัน
แต่คนข้างนอกก็งงริมอ่างอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยแบบเอ้ย
มากอะ
งง
แก
ขอร้อง
นะ
เออเอาแท็กอะไรดีอะ คิดไม่ออก
GAPyuri ต้อง mass
อ่าโอเคตามใจเบคเอาไปทุกคน
อ่า ไป
ตรงถามมาค่ะเดี๋ยวรับบทพิธีกร
ห้ามห้าม
ค่ะใครอยากส่งคำถามมาตามแฮชแท็กที่เบกว่าคือ
มา
GAPyuri ต้อง mass
โอเคนะทุกคน
ต้องเมนค่ะ มาทุกคนเดี๋ยวเราจะเป็นพิธีกรคู่พี่เฮเธอร์
อ่า เอาเลยเริ่มเลย
<laughs> พิธีกรอะไรนะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเปิด
จะมีไหมนะ
พิธีกรพูดไม่รู้เรื่องค่ะ
<laughs> เอาภาษาไทยให้รู้เรื่องก่อนนะคะ แป๊บนึงนะคะท่านเซเลบส่ง
อ๋อเดี๋ยวบอก inter fan ด้วยดีกว่า
อ่าใช่ใช่
Hi guys, if you want to maybe ask us a question or anything, you can use the tag GAPyuri Tong Mass,
เอ็น ดู
the heading, the tag we've been using today for trending to ask us a question and we will answer it.
Yeah.
พูดรู้เรื่องไหมเนี่ย
เก่งมากค่ะ
น่ารัก
เปิดเพลงคิมิโนโตะ
แล้วโต
เอามาค่ะเอาไม่ใช่ส่งคำถามมาเลยค่ะ
น้องเป็น VJ DJ อะไรเอ่ย แป๊บหนึ่งพี่ปินเข้าแท็กก่อน
ก็คือ เฮเธอร์เป็นทุกอย่างแล้ว
เก่งมาก
เป็นทั้งซาวเสียง
ออกค่ะ
ใครทำคะ
พี่ฟีนมีคนถามว่าเทียนหอมไข่ปิ้งได้เข้าฉากไหมคะ
เอา
<laughs> ขอร้องเธอฉันเครียดนะฉันอยากขายนะแต่ว่าฉันก็อ่ะมันจะทำสารสกัดยังไง
งานยากแล้วเนื่อง มาทุกคน
เธอแต่ว่า อาจจะแบบ อาจจะขายเทียนหอมนะแต่ไม่ใช่ขายปิ้งนะไม่ใช่กินไข่ปิ้งนะ
พี่ไมค์ก็คือแบบ
ขอร้อง
อุ้ย
โอ๊ยปั่นแฮะ
Can we see Mon cry? Yes, plenty.
อืม
อืม
โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยทำไมอยากเห็นม่อนร้องไห้อะ
อุ้ย อุ้ย
ทำไมอ่ะ
คะ
อุ้ย
ทำใจไม่ได้นะ
ใจมามีเจ็บ
เจ็บหัวใจ
Can we see one cry
เจ็บ
เจ็บหัวใจไปเบิดเลยอ่ะ
กินและเจ็บจี๊ด
แม่มันเศร้า
พี่ฟิน
พี่ฟีนกับยายน้องบอกความประทับใจแรกในตัวกันและกันหน่อยค่ะ
อืม
อืม
ให้ใครเริ่มให้หนูเริ่มไหมหรือว่าให้พี่ฟินเริ่ม
พี่ฟีเป็นไรอ่ะใจเย็นนะคะไม่เป็นไร
อ้าว มีคนเสียอาการแล้วหนึ่ง
อ้าว
อ่ะ
แย่แป๊บนึง
เก็บทรงนะคะ
อ๋อโอเค
เบกอะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเบกไปก่อนละกัน
อืม
ไปไหน
เอา
ไปพูดเอ้ย
อ๋อโอเค
ไปคอนโดพี่ฟีนค่ะ
เว้ย
เอ
เอา
เอา
า
เลยเหรอ
เอา
5 นาทีนะคะ
เอ้ย
เอา
เอา
อ่ะได้พูดไหมอ่ะให้เขาพูดก่อน
อ่ะไม่ได้พูดแล้ววันเนี้ย
อ่ะมา
เดี๋ยวคนหลังๆไม่ได้
เบกอะชอบทัศนคติของพี่ฟีน
เอา
อืม
แกจะปิดไหม
พูดถูกไหมทัศนคติ
ถูกค่ะถูกค่ะถูกค่ะ
ค่ะถูก
ทัศนคติของพี่ฟีนเหมือนเวลาไปคุยกับพี่ฟีนเรื่องอะไรพี่เขาให้คำปรึกษามาดีมากๆใช่เราเป็นคนที่นิสัยดี take care หนูได้ตลอดเวลาอันนี้คือประทับใจสิ่งแรกๆเลย
บ้าน่ะ
อุ้ย
โอ้ย
เป็นงานเป็นงานได้ด้วยเหรอ
อุ๊ย
แก
โอ้ย
ไม่พูดแล้วนะคะ <laughs> สุด
อุ้ย
เอ้าพี่ฟรีนต้องพูดกลับสิน้องเบคจะน้อยใจนะ
พี่ฟีเราต้องสู้สิวะ
โอ้ย
อ่า
ถ้าเป็นเรื่องที่ประทับใจแรกๆก็คงเป็นแบบ ความสู้ของน้องอะแบบ คือทุกคน พวกพี่ๆอะคืออายุ20 up up กันแล้วอะนึกออกไหมแต่คือเยน้องมันยังแบบ อายุ19อะเธอเราแบบทำงานแบบ ด้วยเรียนด้วยคือเก่งมาก มาก
อันนี้เห็นด้วยค่ะ
จริง
เนี่ย
ๆใช่เนาะ
อ่าใช่
เธอเก่งที่สุด
เก่งมากเก่งแบบเก่ง
เบกกี้เก่ง
เลย
จริงแบบสุดยอด
มาก
คือแล้วคือแบบพยายามทุกอย่างเลยแบบ พยายามเข้าใจภาษาไทยพยายาม
เอ็นดู
น่ารักอะ
ว่าแบบอันไหนไม่เข้าใจอันนี้ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
นั่นแหละ
พจนานุกรมส่วนตัว
ถึงจะยังมีพูดผิดบ้าง
อุ้ย
ไม่เป็นไรค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เก่งขึ้นมากเลยนะคะเบกกี้
จริงค่ะ
มา
ขอบคุณค่ะ
เบคอ่านการ์ดมามีรู้เรื่องปะเนี่ย <laughs> ลายมือแพทย์อะ
ใน
น้องอ่านออก
หมอ
อ่านออก
อ่ะหนูอ่านต่อนะ
คำถามต่อไปนะคะจากทางบ้าน
อ่า
หลายคนมากอันนี้แบบแนว shipper หน่อยเด้อ
เอา
ตอนเข้าฉากถ่ายฉากเขินกันหรือเปล่าคะ
เขินค่ะ
เขินค่ะ
หนูก็เขินค่ะตอนเนี้ย
เออ
เอา
เขิน
เอา
เขินจนเขินจนหูแดงหมดแล้ว
ตัวร้อนไปหมดแล้วเนี่ย
เขินมาก
เธอมันก็เขินมันแบบ
อุ๊ยอัน
อืม
นั่นแหละอืมผ่าน
อืม
อ่ะโอเค
ค่ะ
ก็
ผ่านค่ะ โอ้ยพี่อันนี้น้องเบคต้องกำมือแน่นๆนะคะ
อ่ะอืม
ขอพี่ฟรีนได้ไหมคะหนูรักเขา
เอา
โอ้โห
หนักแน่น
อุ้ยไม่
หนึ่ง
ไม่ ไม่ต้องขอแค่เบกกี้ก็คือถามคนในเนี้ยผ่านคิวไหนก่อน ต่อแถวนะคะทุกคนต่อแถวค่ะ
ต่อแถวค่ะอ๋อ
ก็ไปต่อแถวเนาะ
เออ
อุ้ย
โอ้ อยากถามว่าตอนอ่านนิยายครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างคะปวดตาไหม
อ่านนิยาย
อืม
สนุก
สนุกนะพี่ฟินอะไม่ค่อยอ่านนิยายเท่าไหร่แต่แบบมาอ่านเรื่องนี้แล้วคือ
อืม
วันวันเดียวมั้งแบบก็ได้เกือบจะจบเล่มแล้วอะม่วนมากเลยอะ แล้วแบบพอได้รู้ว่าตัวเองแบบ ต้องเล่นเป็นคนนี้คนนี้แล้วอีกคนนึงเป็นคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมีการแบบ จินตนาการ ด้วยก็สนุก
ใช่มีความสนุกเวลาอ่านมีความขำแล้วก็มี น้องอ่ะจะชอบส่งไปหาพี่ฟีนพี่ฟีนก็ชอบส่งอ่ะน้องเวลาเจอแบบ
อืมอืม
ตรงไหนที่ชอบก็จะส่งไปหาพี่ฟีนอันนี้ตลกอ่ะ
เจอฉากที่ประทับใจ
ใช่
อ๋ออันนี้เป็นคำถามจาก inter fan Can we see Miss เดือนเพ็ญ soon Miss เดือนเพ็ญมาหรือยังคะ
โอ้
โอ้
Soon.
พูดได้พูดได้ไหมพิตตี้อ่ะ
อุ้ย พูดได้เหรอ
เอ้ย
พูดได้เหรอ อุ้ยคำถามอันไหนเสี่ยงอันตรายก็เข้าข้ามไว้นะพี่ฟีด
พูดได้เหรอ
โอเคข้ามข้ามโอเคข้ามไปอันนี้ตอบไม่ได้นะคะ
เราไม่อยากให้พี่ฟีดเข้าห้องดำ อ่ะโอเค
เดี๋ยวพี่ฟินโดนเข้
ลุ้นค่ะ
ข้ามไปก่อน
าห้องดำค่ะ
แต่เข้าห้องดำไม่ได้เราต้องปกป้องนะคะไม่ได้
ลุ้นต่อไปเนาะ
ไปต่อค่ะ
มีคำถามมาว่าพูดถึงตอนร้องเพลงด้วยกันหน่อยค่ะ
อืม
อืม
โอ้
ก็ <laughs> เบกกี้อยู่พูดสิ
รู้สึกดีค่ะ รู้สึก ชอบร้องเพลงกับพี่ฟรีนค่ะ
อืม
พี่ฟินแบบไม่ค่อยแบบ มั่นใจเท่าไหร่
อืม
มั้ง
อืม
พี่ฟินบอกเบกตลอดว่าแบบ
อืม
ไอ้ทำไม่ได้แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษด้วยอ่ะเธอคือ
อืม
นี่ก็แบบอยากช่วยน้องให้น้องแบบพอน้องร้องเพลงพอใช่ไหมก็อยากให้น้องร้องเพลงภาษาอังกฤษ แล้วก็ต้องมานั่งหากันว่าแบบ เออมีเพลงอันไหนที่เราชอบมีเพลงอันไหนที่พี่ฟินพอแบบ จะร้องได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ทำออกมาได้แบบ ก็นั่นแหละถึงบอกว่ามันปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างใน แง่ในตัวเองอ่ะ
อืมเก่ง
อืม
พี่ฟรีนเก่งมาก
มากเลยค่ะ
มากค่ะโหแบบเสียดายมากอยากให้ทุกคนได้เห็นจริงๆอ่ะแบบสุดยอด
เก่งมาก ใช่วันนั้นนั่งนั่งยิ้มทั้งโชว์เลยค่ะ
อยู่ข้างบนคือสวยแบบอุ้ยมันดีไปหมดเลยอ่ะแบบมันอยู่ข้างบนอ่ะจริง
สวยมาก มัน
วันนั้น
แล้วแบบ
สวยทุกคน
วันนั้นส่งกำลังใจป้ายไฟแยงตาพี่ฟรีนไปแล้วหนึ่งดอก
มันดี จริงกรีดจนแบบเสียงแหบอะแบบกรีดตองว้า
ชอบมาก
สุดยอด
ดีมากค่ะวันนั้น
อ๋อมาคำถามต่อไป
ได้ได้
อ่าต่อ
มีโอกาสที่ทั้งคู่จะได้ cover เพลงด้วยกันอีกไหมคะ
อื
อืม
ม maybe มั้งคะ
maybe โอเค
อาจจะมีนะคะ
ช่วงนี้เขางานยุ่งเดี๋ยวต้องรอก่อนนะคะทุกคนอะไรอย่างงี้
อืม ใช่ต้องรอนะ
ใช่ใช่
แต่ก็อยากลอง้
โอ
กันนะ
มีอันนี้ไม่ใช่คำถามแต่ว่ามีคนเขียนว่า I made playlist for you
I may play this for you. Thank you so much. We'll have a listen to it.
เว้ยเดี๋ยวนะข้ามคำถามนี้ไปดีกว่า <laughs> เดี๋ยวพี่ฟรีนกับเบกกี้จะตาย
อะไรอ่ะ
อุ๊ย
เอาเหรออุ๊ยแก
อุ๊ย
ชอบส่วนไหนของกันและกันมากที่สุดคะ
อุ๊ย
<laughs>
เราอยู่คำถามเดียวกัน
อุ้ยอุ้ยข้ามข้าม
เธอเราอยากถามอันนี้อ่ะ
อ่ะ
อยากถามว่าน้องเบครู้ความหมายของคำว่ากากีไหมคะ
อ๋อ
อ๋อ
รู้ตอนเข้าซีนค่ะ
เก่งมากค่ะ
อ๋อ
อยากกินหนัง
ก่อนหน้านั้นก็ไม่ค่อยเข้าใจ แล้วก็
อุ๊ยแต่ศัพท์ในเรื่องก็ยากอยู่
พี่ฟินก็อธิบายให้ฟังว่าแปลว่าอะไร
ใช่
อืม
แต่ศัพท์ในเรื่องก็ยากเยอะนะ
ใช่ใช่ศัพท์มันงงอะศัพท์แบบ
อืมอืม
ศัพท์วัยรุ่นวัยใจอะไรอย่างเงี้ยเออต้องให้พี่ฟีสอน
<laughs>
อ่ะต่อ
อันนี้เป็นความชมของน้องเบคน้องชอบน้องพูดภาษาอังกฤษมากค่ะประหนึ่งสำนักข่าว
เออดี
BBC
เออ
จริงเห็นด้วยค่ะบัวบัวบัวโอเค
ใช่เห็นด้วย
น้องเบคกำลังเรียนภาษาอื่นด้วยนะคะ รอแป๊บหนึ่ง
เป็นกำลังใจให้น้องมิ้นด้วยนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อืมคำถามนี้ Are your respective characters close to your personality?
I would say for Freen, I don't think Kun Sam and Freen, I think they're quite different.
อืม
อืม
But I think, wait, hold on. For Mon, there's some similarities. There's similarities as in where like สดใสภาษาอังกฤษคืออะไรบ้างนะ
เอา
<laughs> Full of sunshine, happiness. I feel that's where I see similarities. But สำหรับพี่ฟีนคุณสามกับพี่ฟีนก็มีความแตกต่างเยอะอยู่เนาะ
ใช่คนละขั้ว
ใช่
มาก
Because as you see, คุณสาม has quite a personality where introvert ปะ
ๆอืมด้วย background แหละ
With her background, CEO background, she's quite
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
seems to be quite an introvert, which is quite different to how Freen's character is, because I think Freen's quite extrovert.
อืม
Yeah.
เก่งมากค่ะอุ๊ย
ปรบมือค่ะ
ปรบมือ
สลับภาษา
อันนี้
โอ้ยสำเนียงสะเดาะหูมากทุกคน
ไปมามึนเลย
เก่งมาก
มีตอนนี้มีเหมือนแต่ inter fan ถาม
อ่า
Do you guys have a favorite line from the script? อ๋ออันนี้ spoil นะเนี่ย
อืมข้าม
Can't say because that's a spoiler. <laughs>
ไม่ได้เราอย่าเอาอะไรที่อันตรายไม่ได้เดี๋ยวนะ จะได้ฟังพี่พีร้องเพลงอีกไหมคะ
เอ่อ
อ่า เออ เออ
อ๋อ
อะ
เออเออ ยังไงดี
นะครับ
ไม่รู้แย่
ได้ไหมร้องให้พี่ฟีนละ
ว่า
ร้องแทนแล้วนะ
เดี๋ยวให้พี่ฟีนแบบซ้อมกับเบคก่อนไงแล้วก็แบบเออ
แต่เราเชื่อว่าพี่ฟีนทำได้
ใช่
ใช่วันนั้นสุดยอดเนี่ย ชมไม่หยุดแล้วพี่ฟีนต้องห้ามแล้วนะเพราะแบบอยาก
อืม
อ่า
ชมคือ
วันนี้ชมไม่หยุด
ดีมาก
เออ
เลยอ่ะ
ต้องดุแล้วว่าเออ เนี่ยนะ
<chuckles>
อุ๊ยอันนี้ อะไรอะติดคำพี่ฟินไปใช้ในชีวิตประจำวันจนเพื่อนเราก็ติดคำพูดพี่ฟินไปด้วยเหมือนกัน
เอา
ล่าสุดไม่ได้ติดไปเองนะติดเพื่อนไปด้วยอะไรอย่างนี้
ชอบมาก
ยอด
พี่ฟีนเคยถูกคนหนึ่งหยิกหลังไหมคะ
เคยค่ะเอา
เอา
ประจำ อ๋อมีแฟนคลับบอกว่าอยากให้มาไลฟ์ไอจีคู่กันอีกมาร้องเพลงให้แฟนๆฟัง
ได้ค่ะจะพยายามหาเวลา
อืม
ได้สิคะ
ว่าง
โอเคค่ะ
อุ้ยตอนนี้เบคเรียนเปียโนอยู่ใช่เปล่า
ใช่ค่ะ
แบบ
โอ้โหทำทุกอย่างเลยลูก
อยากฟังเบคเล่นสดมาก
เบคเบค
อย่ากดดันเบคสิ
เอ้ยไม่ได้กดดัน
ไม่ไม่ หมายถึงว่าแบบ
ล้อเล่นล้อเล่นยอมยอม
ไม่ได้ เบกกี้ทำทุกอย่างเลยแบบอุ๊ย
เบคจะสอบเกรดเปียโน อันเนี้ยตอนนี้เกรด3ยังไม่ได้เก่งเท่าไหร่แต่ว่าร้องเพลงอ่ะเบคจะสอบเกรด8แล้ว
<laughs> เย้
อืมเก่งลูกมือ
เบคจะบอกว่ามีหมามีจะไปเรียนร้องเพลงกับเบคเยอะมาก
จริงเหรอ
สมัครแล้วนะคะสมัครแล้วหนึ่ง
จะต่อแถว ลงคอร์สลงคอร์สกับครูเบกกี้ค่ะ
เก่งมากเรียนเยอะๆ หนูว่ามันเป็น skill ที่ใช้ได้ดีมาก
พี่ฟีนจะแบบจดชื่อเลยนะ
อะไรนะ
พี่ฟีน
ยอดมาก
คือนักเรียนคนแรกค่ะ
อ่า
อ่า
<laughs> สอนพี่ฟีนก่อนอะไรอย่างเงี้ยอ่า
จริงค่ะ
เก่งมากโอ้โห
น้องเบคบอกให้เรียนฟรีเลยค่ะวันนี้
แฟนคลับส่งคำถาม
เอา
ใช
ยังให้น้องสอนอันนี้อยู่เลย
่
When you are กับเบกกี้
อันไหนนะ
ไอที่ฟินร้องแล้วมันตลกอ่ะ
เอา
อ้าว เขาขำกันสองคนเนอะทุกคน
คลิป คลิป
ทุกคนวันนั้นน่ะที่ร้องเพลงอ่ะ ถ้าใครอยู่นั่งอยู่ใน